วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับนายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบ คน เข้ารับถ้วยรางวัลพระราชทาน ณ ศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง มีดังนี้ ผู้แทนนายกุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่น เรืออากาศโทหญิง พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่น นายวีรพล วิชุมา นักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่น เด็กหญิงวารีระยาสุขเกษม นักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่น ผู้แทนนายสมเกียรติจันทรา นักกีฬาชายดีเด่น ผู้แทนนางสาวอาทยาธิติคุณ นักกีฬาหญิงดีเด่น นายทิชากร ศรีพรหมมา นักกีฬามวยไทยอาชีพชายดีเด่น นางสาวจันจิราแสนศรี นักกีฬามวยไทยอาชีพหญิงดีเด่น ผู้แทนนายชัยวัฒน์รัตนะ นักกีฬาชาย นักกีฬาพิการชายดีเด่น และนางสาวสายสุนีจะนะ นักกีฬาพิการหญิงดีเด่น สำหรับถ้วยรางวัลนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติจัดทำขึ้นเพื่อมอบให้แก่นักกีฬาอาชีพสาขาต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ